สำหรับใครที่กำลังมองหานะคะรถ crossover นะคะคันนี้เลยค่ะ Toyota C-HR 1.8 ตัวมิดนะคะ เป็นรถน้ำมันล้วนปี 19.20 เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 60,000 กิโลค่ะ กับราคา 539,000 บาทนะคะ แล้วฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ใครสนใจห้ามพลาดคลิปเต็มคลิปนี้เลยนะ เอมมี่พาชมรอบคันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะที่เพชรยนต์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเอมมี่อยู่ที่เพชรยนต์สาขา 2 นะคะริมถนนเสรีไทยซอย 95 ค่ะ แล้วเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับน้องเอมมี่นะคะเอมมี่ก็อัปเดตรถยนต์สวยให้ชมอีกเช่นเคยค่ะนะคะแล้ววันนี้เอมมี่อัปเดตเป็นนี่เลยค่ะ Toyota C-HR 1.8 ตัวมิดนะคะรถในกลุ่มตระกูล Crossover นะคะตัวนี้เป็นรถเบนซินน้ำมันล้วนปี 19.20 ค่ะนะคะเลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 66,000 กิโลค่ะ ราคา 539,000 บาทนะคะคันนี้เปิดห้างป้ายแดงมานะ ราคา 1,039,000 บาท ราคารถหายจากป้ายแดงไปถึง 500,000 บาทเลยพี่จ๋านะนี่เลยเหตุผลที่ใครหลายๆคนเลือกซื้อรถมือสองนะคะ เพราะว่าไม่ขาดทุนมากนะคะ แล้วราคาค่อนข้างดีเลยนะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญาพร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.59%ค่ะ สนใจกันไหมคะ ถ้าเกิดสนใจรีบติดต่อที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ มาค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เอมี่พาชมรอบคันกันนะ เราเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยค่ะพี่สำหรับด้านหน้านะคะ ไฟหน้านะเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟหน้าเดิมๆโรงงานค่ะนะคะ สวยๆ อย่างนี้เลยนะ เป็นโปรเจคเตอร์เลนแบบฮาโลเจนนะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เป็น LED นะคะ ตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยคู่หน้าจากโรงงานนะ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าถึง 4 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ แล้วรถคันนี้นะคะ เป็นสีดำนะ เป็นสีที่ ดูสุขุมสวยงามหนักแน่นมากๆนะคะ ตัวรถนะเดิมโรงงานหมดเลยกระจกหน้าโตโยต้านะคะ ให้ดูกันนี่ตาโตโยต้ากระจกเดิมโรงงานค่ะนะคะ แล้วก็พี่ดูสีนะ สีไม่เพี้ยนนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีรอยรักยิ้มนะคะ ไม่มีรอยบุบ นะคะ เสริมมาด้วยกับล้อแม็กอลลอยขนาด 17 นิ้วค่ะ เป็นแม็ก two-tone นะคะ เดิมๆโรงงานของ Toyota ของรุ่น C-HR แม็กลายนี้สวยงามมากๆ ผสมผสานกับตัวรถออกแบบมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ และกระจกมองข้างนะคะ เป็นกระจกสีดำสีเดียวกับทางตัวรถเลยพับปรับระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่มีมาให้ในตัวรถค่ะ นะคะ ชมด้านในกันนะสำหรับด้านในสวยงามไม่แพ้ด้านนอกค่ะพี่ ภายนอกสีดำภายในก็ต้องสีดำค่ะนะคะ ภายในวัสดุออกแบบมาค่อนข้างดีเลยนะคะ ผสมผสานกันอย่างลงตัวนะคะ มีจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วมาให้เรียบร้อยนะคะนะฟังก์ชัน Air Dual Zone นะคะดูโครงสร้างกันค่ะนะคะน็อตขอบประตูพวกนี้ เดิมๆโรงงานเลยนะคะรอยแต้มสีจากโรงงานเม็ดอาร์คเอยอะไรเอยพวกนี้เดิมหมดแน่นอนลูกค้าซื้อกับเราลูกค้าสบายใจได้นะคะ นี่ค่ะนะคะดูเสาบีกันนะโครงสร้างสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะน็อตไม่ขยับตัวแผ่นเพจค่ะพี่ เพจสวยงามลงตัวนะคะแล้วนี่กระจกให้ดูกระจกเดิมนะลูกค้าจ๋าดูเลยกระจกโตโยต้านะคะฟิล์มลามิน่าติดฟิล์มมาให้นะคะฟิล์มลามิน่านะประมาณ 60-80 รอบคันนะคะ private มากเป็นส่วนตัวมากๆค่ะแล้วสำหรับที่นั่งผู้โดยสารนะคะด้านหลังนะที่เปิดประตูก็จะแบบ ตรงนี้นิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นรถดีไซน์แบบทันสมัยนะคะเปิดมาเลยปุ๊บ ภายในลูกค้าดูเลยค่ะนะคะเบาะที่นั่งแถวหลังนะคะเป็น 40-60 เนาะพับได้นะคะดูค่ะเบาะที่นั่งแบบทรงสปอร์ตนะคะนั่งสบายๆแล้ว C-HR บอกเลยว่ารถเป็นรถที่ช่วงล่างสมรรถนะดีมากๆนิ่มสุดๆเลยนะคะเป็น SUV ขนาดเล็กค่ะดูโครงสร้างกันค่ะนะคะน็อตขอบประตูสำหรับผู้โดยสารด้านหลังน็อตยึดประตูนะไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนโครงสร้างเดิมสนิทนะคะ นี่ค่ะนะคะตัวล็อกเด็ก เม็ดอาร์คพวกนี้เรียงเม็ดสวยงามนะคะเรารับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะคะ สำหรับตัวด้านท้ายนะไฟท้ายแบบ LED ค่ะนะคะไฟท้าย LED ตัว C หันหน้าเข้าหากันอย่างนี้เลยนะคะก็สวยสวยงามนะคะเป็นรถออกแบบมาสำหรับวัยรุ่นนะคะหรือวัยกลางคนหรือจะผู้สูงอายุอยากใช้ก็ได้หมดเลยนะคะดีไซน์ทันสมัยมากๆนะมีตัวสปอยเลอร์ด้านหลังเล็กน้อยนะคะพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนค่ะหลังคาค่ะให้ดูหลังคากันเลยนะหลังคาคีบเป็นสำหรับสัญญาณนะคะเป็นคีบฉลามนะคะสีดำอย่างนี้นะคะสวยๆอย่างนี้เลยค่ะนะคะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเปิดด้านท้ายนะด้านท้ายนี่เป็นระบบแมนนวลแต่ก็ไม่ได้หนักมากอะไรนะคะเพราะว่ามีโช้คซับแรงมาให้นะคะเพราะว่ามีโช้คซับแรงมาให้ค่ะคุณลูกค้าจ๋า ดูโครงสร้างกันหน่อยนะโครงสร้าง เดิมๆสวยๆเลยคุณลูกค้า ให้ดูกันนะรอยน็อตฝาท้ายไม่มีขยับขออนุญาตเปิดแฟลชอ่ะน็อตฝาท้ายไม่มีขยับนะคะเม็ดอาร์คเรียงเม็ดสวยงามไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยนะคะทั้งสองฝั่ง ทั้งสองฝั่งค่ะนะคะให้ดูกัน นะรถคันนี้เลขไมล์แค่ 60,000 โลเท่านั้นนะรถมือเดียวสภาพสวยนะคะแล้วพี่ดูด้านหลังพับเบาะได้ใครสายขนของสายเดินทางสายท่องเที่ยวนะคะหรือใครทำงานที่เอกสารเยอะๆขนของเยอะๆออกต่างจังหวัดบ่อยๆอยากให้ลูกค้ามองรถในกลุ่มตระกูล crossover พวกนี้ไว้นะคะเราเป็นรถที่ ดูแลรักษาง่ายนะคะเป็นรถที่ดูแลรักษาง่ายมากๆค่ะนะคะแล้วก็เดี๋ยวขอให้ดูกันนี่ พวกนี้อยู่ครบนะอุปกรณ์ต่างๆทุกอย่างที่ออกมาจากศูนย์มีให้ครบหมดเลยลูกค้าสบายใจได้ค่ะนะคะแล้วเรานี่วารันตีตัวรถให้นะคะว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะลูกค้าซื้อกับเอมมี่ลูกค้าได้ความสบายใจแน่นอนค่ะนะคะนี่เพชรยนต์ของเราสาขาที่2นะคะเราเปิดตรงนี้มา 25 ปีแล้วนะคะมาหาเอมมี่ได้เลยค่ะนะคะที่ มินบุรีเสรีไทย มาดูในส่วนของตัวด้านในค่ะกุญแจอยู่ด้านในใช่ไหมคะเดี๋ยวเอมี่ขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะ ขออนุญาตค่ะอึ๊บ ในการปุ่มกดปุ่ม Push Start นะคะสำหรับรถ Engine Start เนาะกุญแจนะคะคันนี้จะเป็น กุญแจอัจฉริยะนะกุญแจรีโมทเหยียบเบรกค่ะกดปุ่ม Engine Start นะคะตามที่สอนไปหลายคลิปเนาะห้ามกดค้างกดทีเดียวพอติดถ้ากดค้างเนี่ยจะทำให้ไดสตาร์ทเนี่ยมีการเสื่อมสภาพได้ไวนะคะให้ดูเลขไมล์กันหน่อยค่ะคุณลูกค้านะคะเลขไมล์คันนี้นะไมล์แค่ 66,784 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้เลยนะคะสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ book service ศูนย์ครบถ้วน ฟังก์ชันจัดเต็มมาพร้อมกับตัวหน้าจอ touch screen ขนาด 7 นิ้วนะคะเชื่อมต่อฟังก์ชันได้หมดแล้วนะบลูทูธ FM AUX วิทยุนะคะได้หมดเลยนี่มีเบราว์เซอร์ข้อมูลรถนะคะ รูปถ่ายก็ยังมีเลยนะคะแล้วก็แอร์ค่ะนะคะแอร์เป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะแอร์ auto เป็น dual zone แยกอิสระคู่หน้าก็เหมาะสำหรับที่บ้านใครนะบ้านไหนที่แบบเมียขี้ร้อนผัวขี้หนาวเมียขี้หนาวผัวขี้ร้อนตอบจบเลยตอบโจทย์ค่ะแล้วมาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะที่เป็น multifunction แบบทันสมัยมากๆมีตัว Cruise Control มาให้แล้วนะคะแล้วก็มีตัว Paddle Shift มาให้แล้วในตัว 1.8 ตัว Mid ค่ะคุณลูกค้า Airbag ให้มาทั้งหมดถึง 7 ใบด้วยกันนะ Airbag 7 ใบด้วยกันลูกค้าจ๋าขับรถได้อย่างปลอดภัยแน่นอนค่ะนะคะ เดี๋ยวเอมี่พาชมเครื่องยนต์กันนะสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ นะคะ เลขไมล์แค่ 60,000 โลนะมาดูเครื่องยนต์กันว่าจะว้าวแค่ไหน ปึ๊บ นี่ ขออนุญาตค่ะนะคะเครื่องยนต์ นี่นะคะรถ ไมล์แค่ 60,000 พี่แล้วเครื่องยนต์โตโยต้าทนทานมากๆนะจะบอกเลยคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรนะคะ4 สูบ 16 วาล์วนะคะแรงม้าให้มาถึง 140 แรงม้านะคะ 6,400 รอบต่อนาทีค่ะนะคะแล้วก็แรงบิดสูงสุดถึง 175 นิวตันเมตรค่ะนะคะระบบ ส่งกำลังเกียร์นะคะอัตโนมัติ CVT นะคะคันนี้นะรองรับน้ำมัน E85 เรียบร้อยนะคะตัวรถนะลูกค้าดูเลย เครื่องยนต์ VVTi ของ Toyota บอกก่อนว่าทนมากๆนะวิ่งได้แบบเป็นล้านกิโลเลยนะถ้าเกิดใช้งานเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามรอบนะคะดูแลถึงนะใช้ได้ยาวๆเลยนะคะโครงสร้างให้ดูโครงสร้างกันหน่อยนะน็อตขอบประตูพวกนี้ ขอโทษค่ะนะคะน็อตยึดฝากระโปรงด้านในลูกค้าดูนะไม่เคยแกะไม่เคยถอด แล้วก็นี่ค่ะน็อตฝากระโปรงด้านบนจ๋านี่เลยข้างบน เห็นไหมคะ ไม่แกะไม่ถอดทำสีเลยนะคะแล้วก็ดูยาวมานี่เลยค่ะลูกค้าแผ่นสติกเกอร์จากทางโรงงานเม็ดอาร์ครอยปั๊มน็อตพวกนี้สติกเกอร์ตามอกนะคะพี่ดูรอยเม็ดอาร์คพวกนี้เนียนกริบเลยพี่นะคะเม็ดอาร์คเนียนกริบนะ นี่ค่ะยาวมาเลยค่ะนะคะ ตรงนี้ เห็นไหมคะเดิมสนิท เดิมสนิทค่ะนะคะแล้วก็นี่รอยซีลทางมะพร้าวลูกค้าดูเลย นะซีลทางมะพร้าว นะคะตัวหม้อน้ำเดิมๆไม่รั่วไม่ซึมเครื่องยนต์ไม่มีปัญหานะคะลูกค้าจ๋ารับรถกับทางเอมี่ เราเนี่ย เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมใช้ นะคะรับรถไปคือพร้อมใช้งานได้เลยนะสำหรับซื้อรถกับเราที่เพชรยนต์ค่ะนะคะแล้วนะคะเป็นไงกันบ้างคะกับ Toyota C-HR 1.8 ตัวมิดนะคะรถปี 2019.20 เลขไมล์แค่ 66,000 กิโลนะคะกับราคา 539,000 บาทฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 2.59% เริ่มต้นแล้วผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะลูกค้าท่านใดรายได้แค่ 20,000 บาทก็สามารถเช่าซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยากนะคะท่านใดสนใจนะคะอยากมาชมรถตัวจริงมาได้เลยค่ะที่มินบุรีเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมหานครจะเข้ามาโทรหาแอดมินก่อนเลยนะคะที่ไว้ล่างใต้คลิปนะแล้วแจ้งแอดมินได้เลยว่าดูคลิปเอมมี่มารีวิว C-HR เราไม่ได้มีแค่สีดำนะคะเรามีสีแดงตัวไฮบริดไฮนะคะแล้วก็มีสีขาวตัวไฮบริดเราก็มีค่ะนะคะสนใจมาลองขับรถมาลองเช็คเครดิตได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะโอนจองล็อกรถใครจองก่อนได้ก่อนนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปถัดไปว่าเพชรยนต์เราจะนำเสนอรถรุ่นอะไรนะคะวันนี้เอมมี่นะคะแล้วพี่ก้องอ่ะแล้วพี่โชคนะคะตากล้องของเราและ C-HR ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ